คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพร้อมกับฝนเลย ฝนตกเบาๆแบบนี้ก็พอที่จะไปยืนตากเคารพธงชาติได้นะครับ วันนี้ฝน พรำๆนะครับ แป๊บนะทำไมมันซูมหน้าผมชัดโอเคมาแล้ว นี่ครับ ฝนตกพรำๆนะเดี๋ยวผมเอาร่มก่อนนะ ชายนอน Hello kiss me Hello Hello ผมเอาร่มไปก่อน วันนี้ฝนตกพรำๆนะ ก็ยังพอไป ไลฟ์สดให้ทุกคนมาร่วมเคารพธงชาติกันได้นะครับผมนะ ฝนพรำๆนะวันนี้ เดี๋ยวกางร่มก่อน เงี้ยว โอเค วันนี้ฝนพรำๆนะคุณผู้ชมนะฝนพรำๆเดี๋ยวผมหาที่วางกล้องก่อน จะได้ไม่โดนฝน โอเค วันนี้อาจจะไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ฝนมันตกนะ อาจทำได้เท่านี้นะครับ วันนี้ฝนตก กล้องภาพอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แป๊บนึงนะ โอเค สวัสดีครับวันนี้ฝนตกนะ ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสีฟ้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมฝนตกวันนี้ เดี๋ยวผมไปเตรียมวิทยุก่อน นะ
ผมช่วยสาวพี่นะครับ
แบบมีความตั้งใจแล้วก็รับผิดชอบดี
เรื่องงานนะครับผมก็เหมือนกัน
เขายังซื่อสัตย์แล้วก็จิตใจดีด้วย
ผมเข้าใจผมฮีโร่แบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่โอ้ย มาแต่ละวัน ผมจะอาหารอะไร ผมบอกไม่ถูก โอ้ไม่ดีเลยครับเพราะชีวิตอยู่ในคอคือ
เขาเป็นคนที่ขับรถยากมากค่ะ
ที่ไปขับตั้งแต่รถจักรแล้วเหรอครับ โอ้โห แล้วหลังมัน รู้สึก
ดีมากเลยค่ะแล้วดูภาพนี้สิคะ ที่หนูเลือก รู้สึกว่าหนูชอบเป็นค้างคาวหนูก็เลย
แล้ว
โอ้โห ลูกชายที่หนูชอบทั้งนั้นเลยโดเรมอนที่ถูกเยอะนะนี่เลยที่จากมาที่ก็ชอบเป็นพิเศษถ้าเกิดสิ่งแวดล้อมและมีพื้นที่หายใจข้างหลัง
คุณแค่บอกนะว่าสาวโตขึ้นไปเหมือนแม่ ไม่เห็นต้องโกรธเลย
แม่เข้าใจหนูใช่ไหมคะว่าดีกับหนู
ผมเรียบร้อยนะ ก็ทำเรื่องเกี่ยวกับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วหนูไม่น่ามาให้เกียรติกับ
ไม่รู้เลย ก็แต่เป็นอะไรที่หนูแต่ แต่เป็นคนที่หนู เรียบร้อย ที่เลยที่บอกว่าไม่รู้
โอ้
ครับ ผมก็คือ ไม่ใช่คนครับแต่เป็นไม่ใช่คนเหมือนกัน แล้วทำไมเรียนรู้ได้ครับ จะบอกนะว่า เราไม่ มันกลับนะครับ แต่ก็คือว่า ผมไม่ใช่ งั้นผมไป
แล้วหนูชอบเด็กผู้หญิงนะ
วันนี้ฝนพรำๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กล้องโทรศัพท์ครับ ใช้กล้องโทรศัพท์นะ อาจจะเห็น พี่รักไข่ทองวันอาทิตย์ปะครับ ไม่ได้ไลฟ์ครับ ไลฟ์อาทิตย์หน้าทีเดียวครับ I follow you on Instagram. Hello. Thank you, thank you, thank you, my friend นะครับผมนะ วันนี้ฝนพรำๆนะไลฟ์สดได้นะครับ เสียงอาจจะไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะ ผมใช้เสียงสดเลยนะ เสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับผม วันอาทิตย์ไม่ได้ไลฟ์ครับ เป็นอาทิตย์หน้าแทนครับผม ไลฟ์สดอาทิตย์หน้าทีเดียวนะครับผมนะ จนกว่าของเข้ามานะครับผมมีของเข้ามา Yeah, I'm home in home now raining. ครับ ตอนนี้ก็เวลาอยากรู้ว่าเดินไปหน้าร้านได้เลยไหมครับ อ๋อ หน้าร้าน หน้าร้านผมไม่มีครับผม หน้าร้านผมไม่มีนะ แต่ถ้าจะมาดูหน้าร้านก็มานะครับ แต่ว่าธงไม่เยอะนะครับผมนะ แต่ถ้าไงออนไลน์ดีกว่าครับ เดี๋ยวจะลองไลฟ์สดขายใน YouTube เหมือนกันนะครับผมนะ เดี๋ยววันไหนผมจะลองไลฟ์สดขายใน YouTube นะครับผมนะ เพราะว่ารู้สึกว่า YouTube ผมห่างหายไปจากการขายของมานานแล้วครับผม เดี๋ยวยังไงผมไลฟ์สด YouTube นะครับผม นะครับ ฝากติดตามด้วย อาทิตย์หน้านะผมไลฟ์สดผ่าน YouTube นะ ไลฟ์สดขายผ่าน YouTube นะอาทิตย์หน้า
ก็ดื่มน้ำกัน น้ำดื่มผมนี่เลยพี่ ดื่มเหล้านิดหน่อย ใจ ดูภาพที่ก่อนนะครับ
ตลกขนาดนี้
ผมแค่คิดว่า การเชื่อควรจะมันถูก
ตอนนี้ที่ระดับสูงของคนต้นเดือนหัวใจเพื่อทำเงินเป็นขนาดโลก คุณรู้ด้วยนะ ชีวิตที่คนทำได้ง่าย ผมไม่ได้เปลี่ยนแบบตัวเอง เป็นสัญญากันเลยนะ เป็นสัญญา
เรา
ก่อนหน้านี้ก็เคยไปหลายครั้ง ไม่เป็นไรแต่ไม่หา
เป็นบริษัทที่เราขายอยู่นั่น ตอนนั้น
ไม่อยากให้
ธุรกิจ
ที่ดินตรงนี้ ไม่ได้เป็นอะไร ไม่อยากจะรู้แค่เอง แต่เป็นเรื่องจริง แต่เป็นการที่มีความสงสารเราต้องเปรียบเทียบ ไม่ทำอย่างนั้นหรอก แต่ว่า ที่นี้มัน แต่ไม่เป็นห่วง เลย ไม่ต้อง
กำลังคิดอะไร ที่ว่างเลยนะครับ ทำงานกับเราได้ นอกจากนี้ผมทำอะไรคุณได้ ผมทำงานกับ งั้นแบบนี้ ถ้าคุณให้ผมทำสัญญากับคุณได้ สัญญากับคุณพรุ่งนี้จะถูกสัญญาได้ จากนั้นก็จะเป็นที่ตกเป็นทาสของคุณ คุณก็มีฐานะที่มั่นใจเทคโนโลยีด้วย ผมพูดจากใจจริง
อยาก
งั้นคุณก็ไม่เคย
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยโปรดเตรียมเคารพธงชาติ
รู้สวัสดิ์ครับ เชิญอาจารย์นะครับ เชิญอาจารย์นะครับ คุณต้องเข้าใจ ไม่มีอะไรที่ผม เชื่อ ผมรู้เลย ผมก็จะเป็น เมื่อคืนผมก็ดื่มจน เกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมจำไม่ได้ รอน่าจะโค้งให้เสร็จแล้วแล้วผมจะ
เวลา 18 นาฬิกา
เจ๊ที่ซื้อมาไม่รู้กินไปแล้ว เนี่ย
ครับสำหรับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผมช่อง Athip Channel นะเคารพธงชาติเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันตอนเช้านะครับผม ไลฟ์สด ไลฟ์สดครับ ทีมชาติใน TikTok จังเลยครับ คืออะไรทีมชาตินะไม่เข้าใจครับ นะครับเขา TikTok ไลฟ์สดได้ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยววันหลังจะลองไลฟ์สดใน TikTok ดูนะครับผม เดี๋ยวสัญญาครับ เดี๋ยวสัญญานะครับผม เดี๋ยวสัญญาครับ อาทิตย์หน้าผมจะมาไลฟ์สดขายของใน YouTube นะ จะไลฟ์สดขายของใน YouTube นะ วันอาทิตย์หน้าครับผมนะ ไม่ใช่อาทิตย์นี้นะ วันอาทิตย์หน้านะครับผม อาทิตย์หน้าครับ ยังไงฝากติดตามครับผมนะ เอาเลยนะครับผม อาทิตย์หน้าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในอาทิตย์หน้าครับผมนะครับ พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดเคารพธงชาติตอนเช้านะ ถ้าผมตื่นทันนะ ย้ำว่าถ้าผมตื่นทันนะ จะมาไลฟ์สดเคารพธงชาติตอนเช้านะครับผมนะ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม น่าจะไลฟ์นะครับผม น่าจะไลฟ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอในวันพรุ่งนี้นะครับผมครับ สวัสดีครับ ตากฝนแล้ว